ให้ลมพัดพาใจฉันไปหาใจเธอ ล่องลอยดังนกละเมอ ห่วงเธอหนอคนเสื้อแดง สู้แดดตากฝน อดทนแม้วันอับแสง ฝากดาราดวงสีแดงจันช่วยอีกแรงให้เธอปลอดภัย ถนนคนจริง อย่างเดินย่ำรอยศรัทธา เลือดเรากลั่นเป็นน้ำตา ผ่านมาไม่เคยหวั่นไหว จะทรนง ไร้เส้นแต่มีหัวใจ แลกเอาประชาธิปไตยจะหนักแค่ไหน ไม่เห็นกังวล คนเสื้อแดงสุดแรงแดงทั้งแผ่นดินโค่นล้มชนชั้นหมดสิ้น แผ่นดินเท่าเทียมทุกคน จะกอดคอเธอจะเคียงข้างกันฝ่าวันทุกทน ลบรอยอำมาตย์ให้พ้นปลดแอกของชนพ้นผู้กดขี่ ฟ้าอัสดง หลงลืมก้อนดินหรือเปล่า ฝากใจฝากคืนไร้ดาวห่มหนาวให้เธอฝันดี ตรงเส้นขอบฟ้า เมฆดำบังตาไม่มี แสงทองส่องชัยศึกนี้ประกาศศักดิ์ศรีแดงเสรีชน คนเสื้อแดงสุดแรงแดงทั้งแผ่นดินโค่นล้มชนชั้นหมดสิ้น แผ่นดินเท่าเทียมทุกคน จะกอดคอเธอจะเคียงข้างกันฝ่าวันทุกทน ลบรอยอำมาตย์ให้พ้นปลดแอกของชนพ้นผู้กดขี่ ฟ้าอัดสะดุ้ง หลงลืมก้อนดินหรือเปล่า ฝากใจฝากคืนไร้ดาว ห่มหนาวให้เธอฝันดี ตรงเส้นขอบฟ้า เมฆดำบังตาไม่มี แสงทองส่องชัยศึกนี้ประกาศศักดิ์ศรีแดงเสรีชน แสงทองส่องชัยศึกนี้ประกาศศักดิ์ศรีแดงเสรีชน
แต่ไม่ว่า เราจะมี หรือไม่มีอะไร เรามีสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วในแนวทางของการต่อสู้ คือจิตวิญญาณของประชาธิปไตย ขอบคุณครับ
K News ขวัญตาเสิร์ฟข่าวได้ผมเกียรติศักดิ์ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านครับวันนี้ตั้งแต่เช้ามืดเป็นต้นมา ผมก็ยังไม่ได้พักผ่อนสักทีเลย ติดตามข่าวสารด้วยความชื่นมื่นดีอกดีใจมีความหวัง แล้วก็คิดถึงพี่น้องประชาชนถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นึกภาพไปถึงว่า ป่านนี้พ่อแม่พี่น้องคงจะเห็นภาพแบบเดียวกันแล้วก็คงจะคิดในลักษณะเดียวกันนั่นแหละใช่ไหมครับ มันก็เป็นความสุขบางทีก็คิดไปคิดมาถึงขนาดที่ว่าเป็นสิ่งที่ดีใจเป็นความหวัง ปลอบใจตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ามันรู้สึกอย่างนั้นว่ามันเป็นไปได้อย่างไร พูดกันอย่างตรงไปตรงมาคิดว่ามันหมดแล้ว คิดว่ามันจะไม่มีอะไรที่จะทำให้เกิดกำลังใจขึ้นมาได้ขนาดนี้ใช่ไหมครับ เอาจริงผมคิดว่า ถึงแม้ว่ามีการยืนหยัดสู้ต่อไปก็ คงจะ ไม่มีการประกาศอย่างชัดเจนแล้วก็เดินหน้าลุยแบบเต็มสูบขนาดนี้ พอเราเห็นแบบนี้ตั้งแต่แรกที่ดอกเตอร์ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชนโผล่ขึ้นมา เราก็ ยังไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่จนกระทั่งเห็นการแสดงวิสัยทัศน์การพูดการจา การสื่อสารสิ่งที่อยู่ภายในใจออกมาให้พวกเราได้เห็น พี่น้องครับ เราก็คิดว่า เมื่อไม่ทันข้ามคืนหนึ่งวันสองวันสามวัน มันเปลี่ยนจากบรรยากาศที่เงียบเหงาที่หมดหวัง กลายเป็น โด่งดังกระแสพุ่งจนกลัว กลัวอะไรรู้ไหมครับ กลัวว่า ไอ้พวกที่มันคอยจะอิจฉาอยู่แล้วคอยจะเล่นเกมนอกระบบอยู่แล้ว มันจะมาหาวิธีทำลายอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนะครับเนื่องจากว่ามาแรงจนเกินไป แล้วก็คิดอย่างนั้นจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับบริษัท ชินวัตร ที่ เป็น ผู้ส่งออกนายกรัฐมนตรีคุณภาพ ทุกท่านทุกคนไม่เคยมีผิดหวังแม้แต่คนเดียวตั้งแต่ ได้ใช้บริการบริษัทของท่านมานะครับ พ่อแม่พี่น้องครับความสุขที่เราได้พบได้เห็นมันเป็นสิ่งที่แม้แต่ตัวอาจารย์เชนเองตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ดีเบตที่เราเห็นนั่นแหละครับเสร็จสิ้นแล้ว เขาไปรวมตัวกันที่หน้าพรรคเพื่อไทย เพื่อที่จะขึ้นรถเมล์เดินทางไปยังสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง ไปสมัคร เนื่องจากเป็นวันแรกที่เขาเปิดให้มีการ บอกกับว่าที่ผู้สมัครสส เริ่มทยอยไปสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับในส่วนของสสเขต เขาก็ขนกันไป ทยอยกันไปปรากฏยังไงครับพี่น้อง ประชาชนทั้งวัยรุ่นคนหนุ่มสาวอย่างที่พ่อแม่พี่น้องได้เห็นปรากฏนั่นแหละครับ ทุกเพศทุกวัย ไปชูป้ายก็มี ให้กำลังใจนายกเชน ไม่มีที่จะเดินครับ บรรยากาศนี่ครับผมจะเปิดให้ดูเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จะบันทึกเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งของการที่ พลิกฟื้นความหวังมันเป็นสิ่งสำคัญกำลังใจที่จะ มีการก้าวย่างในการสู้ขั้นต่อไปใช่ไหมครับ จากการที่มันหมดไฟนี่มันไม่ได้เด็ดขาดมันไปยาก ไม่น่าเชื่อไม่รู้ว่าเขาไปทำกันมาอย่างไร นี่แหละครับ ต้องยอมรับในส่วนนี้ โดยเฉพาะอาจารย์เชนเดินสาย ไปดีเบตไปพูดคุยแสดงวิสัยทัศน์เวทีต่างๆถึงแม้จะเป็นการสื่อสารที่ไม่เก่งไม่แสดงถึงความเก๋าเกมก็แล้วแต่แต่มันดูสะอาดตา ดูแล้วไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปพะวงหลัง พูดออกมาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการเตรียมที่จะกระทำที่จะปฏิบัติต่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติจริงๆแค่นั้นพอ ท่านครับ ผมเห็นบรรยากาศแล้ว ป้ายไฟที่เขาไปชูเขาบอกว่า สู้ๆคะ ป้ายไฟบอกว่าแมนมากเห็นไหมครับ แมนนี้คือ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในเนื้อหาซึ่งไม่ยาวนักวันนี้จะมาสรุปเป็น อี พี พิเศษเก็บไว้เป็นบันทึกเฉยๆว่าเรานักสู้ประชาธิปไตยที่ยังมีหวังอยู่แบบนี้ ก็ยังมีวันนี้อยู่เช่นเดียวกัน ท่านครับ การที่เราเห็นบนหน้าจอในขณะที่มีการดีเบตมีการแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ จะเป็นการโต้เถียงกันหรือเราอาจจะมีมุมมองจากภาพที่เราเห็น มีการพยายามที่จะ โยนคำถามทิ้งคำถามจี้บี้นายกเชนอย่างไรก็ตาม แม้กระทั่งดนตรีจังหวะที่จะเร่งเวลาท่านเห็นไหมครับ ผมสะดุ้งเลยนะครับผมฟังตอนแรกมันโผล่แทรกขึ้นมาติดเริ่มเวลาจับ เวลาสองนาทีให้พูด น่าตกใจเหมือนกัน พ่อแม่พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้ เป็นการ กระตุ้นแล้วก็พวกเรา จะต้องเข้าใจตรงกันว่าต่อไปนี้ เชนว่าดีเราก็ว่าดี อาจารย์เชนก็ลุยไปให้เต็มที่ส่วนทางนี้เราจะสนับสนุน และเพิ่มเติมขึ้นมาคือการปกป้องให้มากกว่าเดิม อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องจากวงใน ทุกฝ่าย ผมไม่ได้เป็นอะไรของพรรคเพื่อไทยโดยเจาะจงเฉพาะ ผมก็เป็นในฐานะประชาชนคนหนึ่งเหมือนกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแต่ ผมอาสาและตัดสินใจที่จะมา พูดมานำเสนอแสดงความ คืบหน้าแสดงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเล่าให้กันฟังแบบนี้ ท่านครับ เรายอมรับว่าที่ผ่านมาเราค่อนข้างที่จะปล่อย ให้กับตัวแทนของพวกเราโดนกระทำย่ำยีผมสังเกตจากคำพูดของพี่เต้นณัฐวุฒิใสเกลือ เมื่อคราวที่ไป ออกรายการ ที่ช่อง Voice ที วี ล่าสุดใช่ไหมครับ พี่เต้นเขาพูดเป็นในๆว่า แต่ ถึงแม้ว่าจะมีนายกมาแบบนี้ มันก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าอะไรมันจะราบรื่นและจะไม่มีการ เหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมเกิดขึ้นอีกได้การันตีอย่างนั้นไม่ได้ พวกเราประชาชนจะต้องช่วยกันปกป้องแล้วต่อไปนี้ เนื่องจากว่า มันถึงแม้พี่เต้นจะไม่ได้พูดแต่ผมคิดเอาเองว่า หนักเข้าหนักเข้ามันก็เป็นธรรมดาไม่ได้อยากพูดออกมาหรอกครับแต่ว่า ส่วนเบื้องลึกเขาจะสู้แค่ไหนแล้วก็ไม่ทราบได้แต่เราคิดเอาใจเราไปเป็นที่ตั้งถ้าเกิดเป็นเรา อยู่ในสถานะแบบเขา มันจะสู้กันได้สักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แหละครับ รู้อยู่ครับว่าขณะนี้มันเดินทางเข้าสู่ ตอนที่เข้มข้นเต็มทีไม่สามารถที่จะหยุดในการต่อสู้ได้ต่อสู้ทุกครั้งยังสู้ยืนหยัดมาได้วันนี้คู่ต่อสู้ของเราอย่างชัดเจนพวกอำนาจนอกระบบพวกอำนาจมืดทั้งหลาย ได้เผยท่าแท้แสดงตัวตนออกมาหลายตัวหลายบุคคล นั่นถือว่าประชาชนรู้เป็นจำนวนมากก็คือ ความอ่อนแอเขาความไม่ชอบธรรม ที่เขาจะทำอะไรต่างๆมันเป็นเช่นนั้น ไม่ได้มีอะไรมาสนับสนุนให้เกิดความชอบธรรมเหมือนเดิมที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เราก็ถือว่ามีความใกล้เคียงที่จะเข้าสู่จุดหมายอยู่พอสมควร สิ่งที่พวกนี้ไม่สามารถที่จะลงได้ที่จะยอมอะไรต่างๆนานาได้นอกจากที่ผ่านมาแต่ก่อนหลายปีแล้วนั้น มันเป็นเพราะว่า กลัวว่าจะมีการ ได้หน้าได้ตาที่เหนือกว่าประชาชนรักกว่าจริง แต่มาถึงวันนี้ มันบานปลาย มันเพิ่ม ความชั่วช้าอะไรก็ว่ากันไป แล้วโดยเฉพาะ มันมีส่วนได้เสียด้วยกันใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรสีเขียวสีนั่นสีนี่สีเหลืองสีอะไรก็แล้วแต่มันยิ่งทำให้เป็นการลงยากจึงจะต้อง ใช้วิธีการตามฆ่าอย่างเดียวเก็บคู่ต่อสู้ซึ่ง นับวันมายิ่ง เขาเรียกว่ามันเผยออกมาชัดมันก็ยิ่งจะทำยากเหมือนกันนะครับ ท่านครับ ประเด็นต่อไปนี้ เป็นประเด็นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง การที่เราเห็นทุกๆเวทีที่ผ่านมาเบื้องต้นในการที่ไปร่วมการดีเบตต่างๆของอาจารย์เชน ท่านอาจารย์เชนได้มีการพูดออกมาก่อนนะครับช่วงเมื่อวานในขณะที่อยู่ในรายการบอกว่าวันนี้แปลกมากที่ทุกพรรคมาจัดตั้งรัฐบาลก่อนที่จะฟังเสียงประชาชน ยังไม่รู้เลยว่าชาวบ้านจะเลือกใครคนนั้นจะร่วมคนนี้จะไม่ร่วมกับคนนั้นคนนี้เอาเสียแล้ว อาจารย์เชนพูดออกมาลักษณะนี้โดยไม่ได้ตกใจอะไร อีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้ชัดในหน้าจอในตามสื่อต่างๆพยายามออกข่าวมาแต่ละข่าวเป็นลักษณะที่ว่าพูดคุยกันในการมองข้ามช็อต เอาไมค์ไปจ่อพรรคภูมิใจไทยบ้างว่าจะ ร่วมมือกับพรรคประชาชนได้ไหมเอามือไปจ่อพรรคประชาชนบ้างว่าจะร่วมมือกับใครได้บ้าง ไปถาม อภิสิทธิ์ไปถามธรรมนัสก็ตามแต่ ว่า พูดตอนนี้ได้ไหมว่าจะ ร่วมงานกันได้หรือไม่ได้กับพรรคใดบ้าง ท่านครับ สิ่งเหล่านี้พยายามจะเอาความเป็นพรรคเพื่อไทยชื่อเสียงนี้ออกจาก การที่มาอยู่ในสมการตั้งรัฐบาล พยายามจะตีวงแคบให้เหลือเพียงแค่พรรคเหล่านั้นจะพยายามแยกพรรคเพื่อไทยให้อยู่ในฝ่ายค้านซึ่งแน่นอนนะครับพรรคเพื่อไทยเขาก็จะเป็นรัฐบาลให้ได้เช่นเดียวกัน มีความสำคัญอย่างมาก ท่านครับ ขออนุญาตนำบทความ ผมชอบในการแสดง วิสัยทัศน์ทางการเมืองของท่านนี้มากแต่ไหนแต่ไร เป็นการแสดงที่ คม เขาเรียกว่าเอาเนื้อหาเอาสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว มากระชับมาวิเคราะห์ มองให้พวกเราได้มองตามคิดตามนิดหนึ่งว่ามันเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดซึ่ง บางครั้งบางทีมันก็เป็นลักษณะเส้นผมบางภูเขา เราอาจจะไปคิด น้อยกว่าหรือมากกว่า ตรงนั้น มันจะเป็นไปไม่ได้ในการที่จะมองเห็นใจคนอื่นได้อย่างมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างถูกต้องแน่นอนขนาดนั้น ว่ากันไปครับฟังนะครับ คุณปีใหม่กาแฟขม เพจปีใหม่ปีใหม่ของฝ่ายประชาธิปไตยของพวกเรานี่แหละครับ เขาบอกว่าจบดีเบตแต่ไม่จบเกม เมื่อดอกเตอร์เชนโพสต์ปิดสวิตช์ดราม่าด้วยการประกาศกูคือคนคุมเกม ใครที่นั่งดูสรยุทธ์จัดดีเบตเมื่อค่ำแล้วมัวแต่จดจ่อว่าดอกเตอร์เชนจะหลุดปากยอมรับเรื่องโหวตให้พรรคอันดับหนึ่งหรือเปล่า บอกเลยว่าคุณกำลังมองผิดจุด ที่เราเห็นนั่นแหละครับในเทป ที่พรรคประชาชนหรืออะไรก็ตามพยายามจะยกขึ้นมาบ่อยๆ เราต้องตกลงกันก่อนกล้าพูดไหมว่าจะต้องให้ พรรคที่เป็นอันดับหนึ่งต้องเป็นผู้นำ ในการจัดรัฐบาลก็มองไปทุกพรรคทุกพรรคสิ่งเหล่านี้พยายามจะมาจี้มาชี้นำว่าพรรคเพื่อไทยกระทำโดยไม่เป็นไปตามระบบ จะกล่าวหาว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคลำดับที่สองช่วงที่ผ่านมา อาจารย์เชนก็ตอบแบบไม่ได้มีอะไรกังวล ตอบแบบเรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่ง ว่า ถ้าจะว่าไปแล้วที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้เคยที่จะไปตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคส้ม มีหนำซ้ำยังโหวตให้พรรคส้มครบทุกเสียงที่มีอยู่ถึงสองรอบ ขณะนั้นกล้องจับไปที่ภาพหน้าตาของนายเท้งและนายพิสิทธิ์ แสดงออกถึงความ อ้าปากค้างอย่างชัดเจน เห็นไหมครับ ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายแค่เอาความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมาพูดแค่นั้นก็ไปต่อไม่เป็น ท่านครับ ในขณะที่แคนดิเดตคนอื่นยังนั่งเช็ดเหงื่อหลังจากการพักรายการ ดอกเตอร์เชนพรรคเพื่อไทยกับสะบัดปากกาโพสต์ข้อความลงโซเชียลทันที ยังไม่ได้จบรายการนะครับ ไม่ใช่โพสต์สรุปการดีเบตแต่นี่คือการเช็คบิลพื้นที่ข่าวแบบเบ็ดเสร็จ ความเร็วคืออำนาจการโพสต์ทันทีหลังจากที่เสร็จสิ้นในเวลาต่อมาคือการชิง นิยามของความหมายของเวทีนี้ใครเคลื่อนไหวก่อนคนนั้นเป็นเจ้าของเรื่อง เพื่อไทยไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตเอาท่าทีแบ่งรับแบ่งสู้ในรายการไปตีความว่าเป็นการกัก แต่เขารีบตีกรอบใหม่ให้มันกลายเป็นความสุขุมของคนทำงานแทน เปลี่ยนนักการเมืองให้กลายเป็นวิศวกรประเทศสังเกตไหม ในโพสต์ไม่มีภาษาปราศัยแบบขายฝัน ดอกเตอร์เชนไม่ได้พูดเรื่อง จี ดี พี แบบคำขวัญวันเด็กแต่ใช้คำว่า วิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ อ้างโมเดล ดี เอ อาร์ พี เอ เป็นการปั่นเรื่องสแกมเมอร์ให้เป็นวาระแห่งชาติ เป็นการตบหน้าการเมืองแบบใช้อารมณ์เดิมๆแล้วบอกว่าหลบไปคนมีความรู้เขาจะทำงาน มองกันคนละทีม คำเชิญหรือคำสั่ง ประโยคเด็ดที่บอกว่าประเทศไทยเปลี่ยนไม่ได้ถ้ายังมองกันคนละทีม หลายคนอ่านแล้วนึกว่าเขามาขอประนีประนอมเปล่าเลยนี่คือการยื่นคำขาดในคราบสุภาพบุรุษ ความหมายคือถ้าใครไม่เดินตามเกมที่เพื่อไทยวางโครงสร้างไว้คุณนั่นแหละคือตัวถ่วงประเทศ มันคือการวางตัวเหนือความขัดแย้งเพื่อจะบอกว่าในอนาคตเพื่อไทยจะเป็นคนเลือก เพื่อนร่วมทีม โดยไม่สนสีเสื้อแต่สนแต่ว่าใครจะทำงานเป็นบ้าง บนเวทีดีเบตดร.เชนอาจจะดูเหมือนถูกต้อนด้วยคำถามเรื่องโหวตนายกก็ดี แต่ในโลกความเป็นจริงหลังจบรายการเพื่อไทยกำลังสื่อสารว่า กูคือคนกุมพวงมาลัย เขาไม่ได้มาขอคะแนนแบบผู้อาศัย แต่เขากำลังแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านที่พร้อมจะเข้ามาจัดระเบียบใหม่ทั้งหมดใครจะอยู่ขั้วไหนไม่รู้แต่ถ้าอยากได้งานต้องมาคุยกับ ทีมเพื่อไทยนี้ ท่านครับ ตรงนี้คิดไปด้วยลึกๆนะครับไม่ลึกมากหรอกครับ นิดหน่อยก็ได้แล้ว นี่ไม่ใช่โพสต์หาเสียงแต่มันคือการประกาศอำนาจในวันที่ขั้วอำนาจเก่ากำลังสั่นไหวและสั่นคลอน ขอบคุณบทความจากคุณปีใหม่กาแฟขม ท่านครับ ในที่นี้ ที่บอกว่าอาการแต่ละสิ่งแต่ละอย่างดูเหมือนไม่เก๋าเกมดูเหมือนถูกต้อนถูกป้อนคำถามให้จนมุม แต่ถ้าว่าสิ่งต่างๆที่ตอบกลับโต้กลับ มันแสดงให้เห็นถึงการรู้จริง มากกว่านั้นคือเขามีข้อมูลครบถ้วนแล้วท่านนึกออกไหมครับ ดร.เชนพูดขึ้นมาในเรื่องสแกมเมอร์อะไรก็ตามแต่ โดยเฉพาะสิ่งที่คุณปีใหม่มาวิเคราะห์ สอดคล้องเป็นอย่างยิ่งกับ การที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ไปสนใจกับการพยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นข่าวสารเอาพรรคการเมืองอื่นๆมาพูดในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลที่จะถึงนี้ เพื่อไทยนิ่งตอบขึ้นมาแต่ละคำพูดแต่จุดที่ตรงประเด็น หมายความว่า อย่างน้อยๆ อะไรต่ออะไรก็ตามเพื่อไทย มีไพ่ในมือผมพูดกับท่านตลอดมาว่า รอฟังเมื่อถึงคราที่เข้าสู่สนามการเลือกตั้งมีการปราศัยหาเสียงท่านจับตาดูพี่เต้นณัฐวุฒิใสเกลือนะครับ กรณีของพรรคส้ม อยู่ในมือพี่เต้นเยอะ อยู่ที่ว่าจะพูดมากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าว่า พูดนะพูดแน่นอนสื่อสาร ดีไม่ดีเผลอๆอาจจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อพูดถึงกรณีพรรคการเมืองนี้โดยตรง ที่พยายามจะใส่ร้ายป้ายสีพรรคเพื่อไทยตลอดมานะครับไม่เครียดพอเอาแค่นี้จบก่อน เดี๋ยวมันจะเครียดจนเกินไปบรรยากาศก็ดูไปเรื่อยๆแบบนี้ คงจะได้ดูได้ชมกันบ้างแล้ว ท่านครับ ข่าวสารรอบวันที่มีความสำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเรื่องราวการเมืองขณะนี้เอาสักสองเรื่อง ไม่ให้เครียดเพราะวันนี้เป็นวันที่บันทึกไว้ซึ่งความหวังและความสุขของพี่น้องประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ คุณหมอชลน่านศรีแก้วครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และว่าที่ผู้สมัครสสเขตสองจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยของเรา เปิดเผยว่าการเลือกตั้งที่จะถึงนี้เป็นการเลือกตั้งในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เพราะยังคงมีการสู้รบกันระหว่างกองทัพไทยและกองทัพกัมพูชา นอกจากนี้พบว่าหลายจังหวัดที่ประสบเหตุน้ำท่วมยังคงอยู่ระหว่างการฟื้นฟู หลังประสบเหตุอุทกภัยยังไม่เสร็จสิ้นรวมถึงกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี เลือกยุบสภาก่อนกำหนดเพื่อหนีตรวจสอบของฝ่ายค้าน สถานการณ์ปัจจุบันหลายฝ่ายมองว่าเป็นยุคที่เงินนอกระบบหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าทุนเทา ระบาดไปทุกวงการดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงไม่ปกติอย่างแน่นอน หมอชลน่านยังกล่าวอีกว่าการเลือกตั้งรอบนี้คาดกันว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่ทุกพรรคการเมืองใช้ทุกกลยุทธ์และทุกวิธีการเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะในสนามเลือกตั้ง เพราะ ก่อนเลือกตั้งมีการเรียกว่าบางพรรค ใช้ทุกวิธีการเพื่อรวบรวมสมาชิกพรรคและดูดอดีตสส จากทุกพรรคการเมืองให้ได้มากที่สุด มีรายงานข่าวว่ามีการใช้ทุนใช้เงินเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญในการโน้มน้าวสส ให้หลายคนเข้า มาอยู่ในพรรคของตนเองเปลี่ยนค่ายย้ายขั้วอะไรก็ว่ากันไป เพื่อที่จะลงเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งเป็นภาวะสุ่มเสี่ยงต่อการกินรวบประเทศได้ดังนั้นจากปัจจัยดังกล่าวหมอชลน่าน เชื่อว่าจะมีการกลั่นแกล้งทางการเมืองสูงมากอย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตว่า เหตุใดนักวิเคราะห์ทางการเมืองหลายท่าน ประมาณการว่าเลือกตั้งในปีหกเก้านี้ คาดว่าเงินจะสะพัดไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ล้านบาทซึ่งมีความเป็นไปได้มากว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับ ทั้งนี้จากการลงพื้นที่พบว่าในพื้นที่จังหวัดน่านมีกลุ่มคนเริ่มออกปฏิบัติการที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายเลือกตั้ง คือเริ่มมีการเก็บสำเนาบัตรประชาชนตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งคนเดินเก็บสำเนาได้ใบละห้าสิบบาทครับ และเจ้าของบัตรจะได้รับเงินจำนวนสามร้อยบาท ซึ่งวัตถุประสงค์ในการเก็บไม่ชัดเจนในขณะที่ชาวบ้าน ไม่ได้มีการเขียนกำกับว่าไปใช้เพื่อการใด หวั่นใจว่าจะนำสำเนาบัตรประชาชนที่เก็บไปนำไปใช้ในทางที่ก่อให้เกิดความเสียหายเช่น กลุ่มผู้ไม่หวังดีหรือกลุ่มอาชญากรรมทางไซเบอร์นำไปเปิดบัญชีม้าซึ่งอาจจะส่งผลให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนอาจตกเป็นเหยื่อผู้ไม่หวังดี ดังนั้น ผู้มีส่วนรับผิดชอบต้องตรวจสอบและร่วมกันป้องกันปัญหาดังกล่าวก่อนที่จะเกิดความเสียหาย และส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ได้ อยากให้ประชาชนรู้เท่าทันกับความไม่ชอบมาพากลดังกล่าว ตรงนี้คุณหมอชลน่านศรีแก้ว ท่านฝากมาทางพรรคเพื่อไทยประชาสัมพันธ์ให้ดังนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ก็ร่วมกันจับตาและก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับมันเป็นครั้งสำคัญของพวกเรา และต่อไปนี้เราก็ จะ ได้พยายามที่จะเป็นหูเป็นตาช่วยกัน ในการที่จะเกิดสิ่งอะไรก็ตามแต่ขึ้น กับพรรคเพื่อไทยและประชาชนอย่างพวกเรา ท่านครับ จุดหมายปลายเหตุ คือเป้าประสงค์เดียวในการที่จะต้องการทำลายพรรคเพื่อไทยให้สิ้นซากให้หมดสภาพลงไป ต้องการที่จะทำลายทักษิณชินวัตรทุกวิถีทาง ไม่ให้มีประสิทธิภาพในการที่จะมา นำหน้าในการต่อสู้หรือเป็นจุดยืนหรือเป็นเชิงสัญลักษณ์ ผู้นำทางจิตวิญญาณของประชาธิปไตย เมื่อเขาเห็นว่ากำลังจะอ่อนแอลงสักครู่ที่ผ่านมาอาการจะคนละอย่างกับขณะนี้ ตอนนี้เพื่อเห็นสิ่งที่พวกเรา กลับพลิกสถานการณ์ขึ้นมาเป็นอีกอย่างหนึ่งเขาก็แน่นอนว่าจะต้องกลับไปอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน เราจะต้องจับตาต่อไปนี้จะมีอะไรที่เข้ามา วิธีการพิเศษหรือวิธีการที่บ้าบอๆทั้งหลาย ครั้งนี้มันมีเสียงมาจากหลายฝ่ายหลาย จังหวัดพี่น้องประชาชนของพวกเราไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในช่องของพวกเราที่ชมอยู่ขณะนี้ก็มีหลายท่าน ชัดเจนว่าเขาบอกว่ายอมไม่ได้อีกแล้ว ตรงนี้เมื่อก่อนต้องยอมรับว่ามันคาราคาซังไม่รู้เป็นอะไรต่อมีอะไร การถูกยัดข้อมูลใส่ร้ายป้ายสีทำให้เราไม่มีความมั่นใจที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กลัวว่าผู้นำของเราจะมีส่วนร่วมเหมือนกันจริงๆ แต่วันนี้ชัดเจนชัดแจ้งครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์พูดได้อย่างเต็มปาก ว่า ไม่ให้กระทำสิ่งเหล่านี้อีกแล้วนะรู้แล้วนะว่าใครเป็นคนชั่วใครเป็นคนขายชาติตัวจริงเสียงจริง ใครมันบอกว่า รักชาติมีบทบาทสำคัญของชาติอะไรนักหนา แต่มันไปขายชาติทำอะไรเสียหายต่อประเทศต่อประชาชนเสียเองรู้แล้วนะ ประชาชนเขาบอกอย่างนั้นนะครับ มีความสุขมากๆนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ตั้งใจที่จะผ่อนคลายไม่เอาสิ่งที่เป็นความเครียดมาก เอาเบาๆฟังเพลง เพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องเราไปเรื่อย ต่อจากนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ ช่องข่าวช่องนี้ จะมีการยกระดับในทุกๆด้าน จากการที่รอดูความชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างขณะนี้มาถึงจุดนี้แน่นอนครับ ขอให้ท่านช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ เสพข่าวสารอย่างมีสติ ในยุคที่ข่าวปลอมแพร่หลายมากกว่าข่าวจริงวันนี้ถือว่าเป็นความสุขทั่วหน้าทุกคนจากภาพที่เกิดขึ้น ผู้ที่ทำงานด้านหน้าก็ลุยไปพวกเราก็มีหน้าที่ดูแลสอดส่องอยู่แบบนี้ ท่านครับขอบคุณสำหรับทุกการรับชมในวันนี้ พบกันใหม่ครั้งต่อไป K News ขวัญตาเสิร์ฟข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ ขอบพระคุณมากครับ